มาถึงตรงนี้นะครับผมก็เล่ามาในเรื่องของการใช้มือถือเป็นหลักแล้วนะใช้มือถือในเรื่องของมารู้จักเครื่องมือมือถือแล้วว่าตัวมือถือของตัวเองเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาขยับไปนิดนึงนะฮะในเรื่องของการถ่ายภาพนะครับ ขยับในเรื่องของ ทำอย่างไรนะมีเคล็ดลับอะไรบ้างที่เราจะถ่ายรูปให้มันสวยให้มันดูดีให้มันเข้าท่าให้มัน work อะไรประมาณนี้นะผมว่าทุกคนก็อยากรู้กันและผมเองก็ใช้ สูตรเหล่านี้มันมีสูตรของมันบางอย่างนะฮะผมก็ใช้สูตรเหล่านี้ บ้างแล้วก็บ่อย นะฮะตลอดด้วยบางทีผมใช้สูตรเหล่านี้นะฮะในเรื่องของการถ่ายนะครับ ผมอยากจะให้ดูอันหนึ่งนะฮะในมือถือของเรานะครับ เผื่อว่าทุกคนเนี่ยจะได้ดูกันนะฮะ ทุกคนคงได้เห็นบ้างแล้วเส้นที่อยู่ในมือถือ นะฮะเส้นที่อยู่ในมือถือของเรานะครับ เส้นเหล่านี้มีความสำคัญนะครับ เส้นนี้เป็นเส้นที่ทางบริษัทเองของมือถือเนี่ยทุกเครื่องนะฮะทุกยี่ห้อต้องใส่ อะไรนะแอปนี้หรือว่าฟังก์ชันของเส้นนี้อยู่ในมือถือของทุกคน นะครับ เพราะอะไรเอ่ย ผมเชื่อว่าเส้นนี้เป็นเส้นที่สามารถทำให้เราเนี่ยถ่ายภาพดีขึ้น นะฮะมั่นใจมากขึ้น แล้วก็บางครั้งก็ถูกต้องขึ้นมากขึ้นในเรื่องของการถ่ายภาพนะฮะเส้นนี้เขาเรียกว่ากฏ3ส่วน นะฮะตาราง9ช่องกฏ3ส่วนนะฮะตาราง9ช่องก็คือเราก็จะนับไปเลยนะฮะนับเลยว่า1 2 3มี9ช่องนะ แล้วก็ กฏ3ส่วนก็คือเป็นชั้นๆนะฮะจะเห็นได้ว่ามันมี3ชั้นนะฮะ1บน กลางแล้วก็ล่าง ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะฮะมันจะมีซ้ายกลางแล้วก็ขวา นะฮะถือว่าเป็น3ชั้นกฎ3ส่วนเขาแบ่งกันสิ่งสำคัญที่สุดเดี๋ยวผมจะให้โฟกัสตรงนี้นะครับ กฏ3ส่วนเนี่ยผมจะให้โฟกัสตรงที่ จุดตัดของมันนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูจุดตัดว่ามันมีความสำคัญอะไรในเรื่องของจุดตัดเหล่านั้นนะฮะ จุดตัดเนี้ยดูครับจุดตัดนะฮะจุดตัดที่ผมใส่ในรูปภาพประกอบก็คือเห็นแดงๆไหมครับ เห็นแดงๆนะ เห็นแดงนะแดงแดงนั้นมีความสำคัญก็คือเป็นจุดตัดของตาราง9ช่อง กฏ3ส่วนนะฮะสีแดงนั้นนะหลายคนจะใช้จุดโฟกัสโฟกัสคืออะไรฮะจุดโฟกัสก็คือจุดที่ว่าวัตถุที่เรารู้สึกว่า วัตถุหลักที่เราอยากถ่ายมากที่สุด นะฮะถ้าเป็นขนาดกว้างก็อาจจะเป็นคนอาจจะเป็นภาพอาจจะเป็นแมวอะไรก็ได้วางที่จุด จุด4จุดนั่นแหละที่เส้นนั้นเหล่านั้นแหละฮะถือว่าเป็นจุดโฟกัสที่ดีที่สุดในสายตาคนดูนะฮะคนดูก็สามารถจะเห็นว่าโอ้ตรงนี้มันโฟกัสได้มันเห็นได้นะครับนี่คือจุดโฟกัสนะครับ มีผมจะให้ดูตัวอย่างนะฮะผมจะให้ดูตัวอย่างในเรื่องของจุดโฟกัสเหล่านี้นะครับ พอเราเห็น ไหมครับเห็นผีเสื้อไหมครับ ผีเสื้อนี้ถือว่า เป็นหลักการถ่ายภาพของ การใช้กฏ3ส่วนตาราง9ช่องนะครับ มันจะมีผีเสื้ออยู่ข้างเขาจะไม่ถ่ายตรงกลางนะฮะและเขาปล่อยสเปซเรียกพื้นที่ว่าง พื้นที่ว่างหลายคนบอกว่าพื้นที่ว่างมันไม่ใช่แค่ว่างไม่มีประโยชน์นะเป็นว่างที่ว่างเปล่าที่ไม่ได้ว่างเปล่าแต่ว่ามันมีประโยชน์ของมันเพื่อ อะไรนะเพื่อให้ความสำคัญต่อ subject ให้สำคัญต่อภาพที่เราเป็นโฟกัสอยู่ตรงนั้นอย่างเช่นผีเสื้ออยู่ตรงนั้นนะฮะผีเสื้ออยู่ที่ผมไม่แน่ใจอยู่ซ้ายหรือขวามือของพวกเรานะฮะแต่ว่าอยู่ข้างหนึ่งของเส้น แล้วก็จุดที่จุดตัดนั้นอ่ะมันคือตัวผีเสื้อ นะฮะตัวผีเสื้อแล้วก็เห็นต้นไม้เห็นใบไม้อะไรต่างๆนี่คือการถ่ายภาพโดยใช้ในรูปแบบกฏ3ส่วนนะฮะเราจะเห็นว่าผีเสื้อเนี่ย มันจะมีช่องว่างอีกฝั่งหนึ่งนะฝั่งนี้แสดงว่าช่องว่างอยู่ฝั่งไหนผีเสื้อก็จะหันไปทางนั้นแหละในทฤษฎีของการถ่ายภาพเพื่อจะให้เห็นความเป็นอิสระของผีเสื้อเปิดกว้างของผีเสื้อแล้วก็มีมิติบางอย่างในเรื่องของ การวางการมีชีวิต ในเรื่องของช่องว่างคือมีประโยชน์ในเรื่องของช่องว่างเอาช่องว่างเนี่ยมาเป็นประโยชน์ของดึงให้ภาพนี้ดูเด่นขึ้นนะฮะนี่คือลักษณะของผีเสื้อ มีอีกไหมฮะมีอีกครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตัวอย่างต่อไปก็คือเป็นการถ่ายภาพภาพวิวนะฮะเป็นภาพวิว หลายๆผมจะใช้ภาพนี้เป็นประกอบในเรื่องของการพูดคุยมากในเรื่องของการถ่ายภาพโดยใช้กฏ3ส่วนนะฮะภาพนี้คือเป็นภาพวิวนะครับภาพวิวนี้คือใช้ทฤษฎีกฏ3ส่วนทั้งในเรื่องของส่วนของท้องฟ้าและพื้นน้ำที่ใช้ ท้องฟ้า1ส่วนในเส้นขนานนะ ถ้าเราอยู่ทะเลเนี่ยมันจะง่ายในเรื่องของการใช้กฏ3ส่วนก็คือมันจะเห็นเส้นขอบฟ้าอยู่แล้ว และเส้นขอบฟ้าเนี่ยเป็นภาพบังคับ ที่เราเนี่ยต้องถ่ายภาพ ตามกฏ3ส่วนถึงแม้ว่าอาจจะมีเส้นไม่มีเส้นขอบฟ้า ที่ทะเลก็ตามอาจจะเป็นอยู่ในตึกอยู่ในเมืองอะไรต่างๆตรงนั้นนะจะเห็นได้ว่าเราก็จะเห็นเส้นขอบฟ้า perspective ของเส้นได้นะเหมือนที่เราเรียนสถาปัตย์นะที่เราอาจจะมีพื้นฐานเรื่องของสถาปัตยกรรมเนี่ยมันต้องมีเส้นเปอร์นั้นก่อน เราวางเส้นเปอร์เนี่ยอยู่ที่1ส่วนหรือว่า2ส่วนก็แล้วแต่ถ้า2ส่วนอาจจะเห็นท้องฟ้ามากอาจจะเห็นตึกที่ยาวกว่าถ้า1ส่วนเนี่ยอาจจะเห็นแต่พื้นที่ล่างมากกว่าตึกประมาณนี้ซึ่งทุกที่มันจะมีเส้นเหล่านี้อยู่ตลอดเส้นเปอร์เหล่านี้เราก็วางนั้นให้อยู่ที่ส่วนใดส่วนหนึ่งนะฮะแต่ก็ที่สำคัญภาพนี้ มันจะมีจุดนะครับมันจะมีจุดของมัน จุดนี้เขาเรียกว่าตาราง9ช่องจุดนี้ก็คือจุดโฟกัส นะฮะจุดโฟกัส ที่ มันจะมีโฟกัสอยู่2จุดในภาพนี้ก็คือภาพเรือจุดหนึ่งและก็ภาพพระอาทิตย์ตก นะฮะจุดหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าจะตกหรือว่าจะขึ้นแต่น่าจะตกนะฮะน่าจะตก ภาพพระอาทิตย์ตก จุดหนึ่งภาพเรือจุดหนึ่งแสดงว่าเขาใช้จุดโฟกัส2จุดตามรูปแบบหรือว่าตามกฎกติกาของกฎ3ส่วน นี่คือเขาก็ตั้งใจนะตั้งใจรอจังหวะที่เรือขยับเข้ามาอยู่ที่จุดนี้พอดีเขาก็ถ่ายไปปึ๊บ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 ต้องใช้ อะไรนะคือเป็นรูปแบบของคนถ่ายภาพจริงๆเขาบางคนเขารอนะคนถ่ายภาพเก่งๆอ่ะผมก็สังเกตหลายๆคนแล้วที่ แล้วก็พี่ๆหลายคนที่เก่งในเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยบางคนบอกว่าการรอเป็นส่วนหนึ่งของการถ่ายภาพเลยนะ นี่คือเป็นอะไรที่สุดยอดนะว่า เราไม่ใช่แค่ถ่ายเป็นอย่างเดียวการรอก็ มีส่วนเป็นส่วนสำคัญในการถ่ายภาพที่สวยเช่นกันนะครับ เราขยับกันต่อนะฮะ ขยับกันต่อนะฮะเดี๋ยวเรามาพูดคุยในเรื่องของกฏ3ส่วนนิดนึงนะฮะแล้วก็ผมก็จะค่อยๆขยับนะฮะเพราะว่าการไลฟ์สดตรงนี้ผม จะทดลองแล้วก็ขอบคุณที่คนที่เข้ามาร่วมในวันนี้นะฮะแล้วก็มาร่วมแสดงความคิดเห็นมาร่วม พูดคุยกันอาจจะเป็นเรื่องเชิงเทคนิคก็ได้อาจจะเรื่องเสียงก็ได้อาจจะเรื่องภาพก็ได้ก็แล้วแต่ต้องขอบคุณจริงๆนะขอบคุณมากๆเพราะว่า วันนี้โมโจ ชายแดนใต้ในเพจโมโจเนี่ย ก็จะเปิด MOJO Online ลักษณะอย่างนี้ต่อไปนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหลายๆตัวอย่างนะจะเห็นว่าเรื่องของกฏ3ส่วนนะครับ กฏ3ส่วนเนี่ยมีความสำคัญอย่างไงในการถ่ายภาพก็คือเราสามารถที่จะจัดวางได้ นะฮะ จัดวางตรงนี้ก็คือถ้าเผื่อว่าเราเห็นรูปภาพปุ๊บ คนที่เข้าใจกฏ3ส่วนเนี่ยเข้าใจตาราง9ช่องเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยเขาจะไม่ลังเลในเรื่องของการถ่ายภาพเลยนะ คือเข้าใจว่าอันนี้สวยภาพนี้ดี ซึ่งหลายคนมีความคิดอย่างนี้ว่าเขาถ่ายกันยังไงทำไมถึงสวยจังทำไมถึง ถ่ายได้ดีจังผมว่าหนึ่งในนั้นก็คือเขามีอยู่ในหัวอยู่แล้วเขามองเห็นภาพเป็นกรอบอยู่แล้วแต่ในกรอบนั้นน่ะในหัวของเขาเนี่ยมีกฎ3ส่วนไปด้วย มีรู้สึกว่าอันไหนที่ใช่คือใช่บางจังหวะนึงเหมือนรูปนี้นะฮะเป็นรูปที่ผมถ่ายหลังมอหลังมอนะฮะ ตอนนั้นคือเป็นช่วงพระอาทิตย์จะตกแล้ว แล้วก็มีเรือ มีการวางซัง ผมไม่แน่เขาเรียกว่าซังว่าเป็นที่ดักเป็นที่ปลาเห็นไหมที่เป็น เห็นไม้ไม้นั่นแหละฮะใบไม้ไม้แล้วก็วันนั้นอ่ะเป็นวันที่ดีมากที่มีพระอาทิตย์ตกนะฮะพระอาทิตย์ตกที่สวยมากนะหลังมอนะที่ปัตตานีเองนะฮะ ผมแล้วนี่เลยถ่ายเลยฮะวันนั้นผมถ่ายหลายเฟรมมากหลายมุมมากหลายขนาดแล้วก็แนวตั้งแนวนอนถ่ายเยอะมากเพราะมันเป็นจังหวะที่ไม่ค่อยหาได้มากนักในชีวิตเราที่เราเจอจังหวะดีๆแบบนี้จังหวะสำคัญนะฮะผมก็ได้ถ่าย เลยเอา พระอาทิตย์กับคนที่อยู่ในเรือเนี่ยตั้งอยู่เส้นหนึ่งของกฎ3ส่วน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของที่ดักปลาของชาวบ้านเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของจุดอีกจุดหนึ่งก็เส้นอีกเส้นหนึ่งท้องฟ้า2นะท้องฟ้า2แล้วก็มันจะมีเรือ ท้องฟ้า2กดนะกดส่วนของท้องฟ้า2แล้วก็น้ำ1ส่วน ก็แสดงว่าอยู่ในกฎ3ส่วนผมให้ท้องฟ้าเยอะเพราะว่าผมอยากจะเห็นพระอาทิตย์ กำลังจะตกที่จังหวะพอดีกับตรงกับเรือของชาวบ้านนะฮะนี่คือความตั้งใจของเราพอเรามีรูปแบบกฎ3ส่วนเหล่านี้เราจะถ่ายได้เร็วมาก วันนั้นผมกดชัตเตอร์รัวเลยนะว่าใช้รัวแบบถ่ายกีฬานะฮะถ่ายนกนะฮะแต่ว่ารัวลักษณะถ่ายตลอดปุ๊บปุ๊บ ขยับถ่ายขยับถ่ายตอนนั้นคือผมขยับตัวเองอย่างเดียว ว่าผมจะเอามุมไหนบ้างมุมแนวตั้งบ้างแนวนอนบ้างมุมนู้นบ้างมุมนี้แต่โดยใช้กฎ3ส่วนนะฮะ แต่ว่าไม่ได้เอาภาพที่ถ่ายเยอะๆมาให้ดูเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าผมตั้งตรงไหน <laughs> ดื่มแล้วแต่อยู่ในโฟลเดอร์บางโฟลเดอร์ที่เก็บไว้แต่เหลือแต่รูปเดียวที่ผมสามารถเอามาเห็นได้แล้วก็จำได้ว่าครั้งนั้นน่ะผมไปถ่ายที่หลังมอนะฮะนี่คือรูปแบบของกฎ3ส่วนนะ อ่ะ มากันที่นี่นิดนึงนะฮะ ผมอยากคุยนิดนึงในเรื่องของกฎ3ส่วนเกี่ยวกับงานภาพวิถีชีวิตนะฮะภาพวิถีชีวิต กฎ3ส่วนของภาพวิถีชีวิตเนี่ย มันมีหลายแบบนะ มันมีหลายแบบใช้กฎ3ส่วนตรงไหนผมจะให้ดูภาพนี้นะฮะ ภาพนี้เป็นภาพที่ผมไปถ่ายที่จังหวัดนราธิวาสตรงนั้นเป็นศาลเจ้าอยู่ศาลหนึ่งติดกับศาลพระพิฆเนศที่อยู่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นถนนอะไรนะที่จังหวัดนราธิวาสวันนั้นพอดีเขา อาจจะมีพิธีบางอย่างของ ของศาลเจ้าตรงนั้น นะฮะแล้วก็จุดประทัดนะจุดประทัดแล้วก็มีการแห่พระแห่เจ้าของเขานะฮะจากนั้นก็คือผมเห็นว่ามัน action ดีภาพวิถีชีวิตเนี่ย ผมอยากจะให้ทุกคนดูว่าอันไหนที่เป็น action เนี่ยเรายกไปถ่ายตรงนี้ก็ถ่ายกับมือถือนะถ่ายกับมือถือด้วย action เนี้ย action นี้ก็คือเราต้อง speed ให้ดีให้มันอยู่นิ่งบางอย่างแล้วก็วางคนที่เป็น action เนี่ยเป็นจุดเด่นนะวางคนที่เป็น action เนี่ย เห็นไหมครับคนที่ถือ อะไรนะ แห่พระแห่เจ้าอ่ะแห่เจ้าสองคนนะที่ขย่มถือว่าเขา action มากที่สุดแล้วในพระ ในภาพนี้ เราก็ใช้ความเป็น action นี่แหละ เป็นจุดโฟกัสของภาพเราก็ตั้งไว้ที่เส้นอีกเส้นหนึ่งเลย พอดีบังเอิญมันจะมีคนหนึ่งที่ถือประทัดไว้ก็ใช้คนนั้นก็อยู่ที่เส้นที่2ของกฏ3ส่วนนะอันนี้คือเรามาคุยเรื่องของกฏ3ส่วน แล้วก็พื้นจะเป็น1ส่วน แล้วก็ระยะของศาลเจ้าก็เป็น2ส่วน เห็นไหมครับอันนี้คือการกระบวนการคิดของการใช้กฏ3ส่วนให้มันง่ายขึ้นในการถ่ายภาพเราก็ไม่ต้องรออะไรมากเลยกดชัตเตอร์อย่างเดียวกดหลายรูปก็ได้กดรัวๆก็ได้กดไปก่อนเพื่อจะได้เห็นจะได้ภาพ action ที่ดีที่สุดแล้วก็เลือกภาพอันนั้น นี่คือรูปแบบการถ่ายของผมนะซึ่งจะเป็นการมาเล่าให้ฟังว่า นี่คือรูปแบบของการถ่ายภาพนะว่าเราจะถ่ายอย่างไรให้มันดีที่สุดนะฮะให้มันตรงที่สุดแล้วก็ compose ได้ดีแล้วก็ไวแล้วก็เร็วแล้วก็สวยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพคนบ้างนะฮะนี่คือในรูปแบบของวิถีชีวิตนะฮะ วันนี้ผมจะเอาตัวอย่างหลายๆตัวอย่างมานำเสนอแล้วก็มาคุยเรื่องของ การถ่ายภาพก่อนนี่เข้ามาขยับในเรื่องของการ อะไรนะ เทคนิคการถ่ายด้วยใช้กฏ3ส่วนนะโดยใช้กฏ3ส่วนนะครับผมจะให้ดูภาพคนบ้างนะฮะภาพคนนี้ ซึ่งหลายๆคนบอกว่าถ้าถ่ายคนเนี่ย เราจะโฟกัสไปตรงไหน นะซึ่งหลายคนที่เป็นช่างภาพนะฮะที่บอกว่าถ้าเราจะถ่ายภาพจริงๆเนี่ยเราต้องโฟกัสที่สายตาเขาสายตานางแบบสายตาตัวแบบแต่ว่าต้องรู้ว่าขนาดของภาพด้วยนะบางทีแค่ CU หรือว่า close up ขนาดไหนบ้าง medium หรือว่า close up หรือว่าขนาดใกล้เลย สายตาเป็นสิ่งสำคัญเราไปโฟกัสไปตรงนั้นเลยนะครับถ้าเป็นคนนะ ถ้าเป็นคนนะฮะ อ่ะ มาไปเรื่อยๆนะครับมาไปเรื่อยๆนะครับผมอยากจะให้ดู ผมอยากจะให้ดูภาพนี้ ผมอยากจะให้ดูภาพนี้นะฮะการถ่ายภาพโดยใช้กฏ3ส่วนนะครับ ภาพนี้นะฮะ เป็นภาพที่ผมถ่ายกับมือถือนานแล้วนะฮะนานแล้วที่ทะเลที่นราธิวาสและก็อีกที่หนึ่งผมไม่แน่ใจพี่ที่สุไหงปาดีหรือเปล่าที่สุไหงปาดีนะฮะที่เขาทำที่ท่องเที่ยวตรงนั้นคือบูมมากในเรื่องของการท่องเที่ยวนะฮะ ผมใช้หลักการของกฏ3ส่วนทั้งหมด อันหนึ่ง ทั้งตรงนี้คือเป็นภาพแนวตั้งนะส่วนใหญ่ ผมคนหนึ่งไม่รู้เป็นไงฮะชอบถ่ายแนวตั้ง ไม่รู้เป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าสว่าแนวตั้งเนี่ยมันมีความเป็นอิสระบางอย่างในเรื่องของมุมบางมุมแหละ ในการจัดองค์ประกอบนะฮะ รูปสีรูปขาวดำเนี่ย พอดีจังหวะที่เห็นน้องคนหนึ่งอ่ะน้องสองคนที่นั่งแล้วก็พูดคุยกันนะที่หาดนราทัศน์ นะฮะแล้วก็มีต้นสนอะไรผมก็เอาท้องฟ้าเนี่ย เป็นสองส่วนนะแล้วก็พื้นทรายก็เป็นหนึ่งส่วนนะฮะของภาพจากนั้นก็จะเห็นน้องนะฮะเห็นน้องสองคนพูดคุยกันก็ตั้งน้องไว้ที่อะไรนะกดโฟกัสจุดโฟกัสนะฮะจุดโฟกัสไม่อยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมจะให้ดูจุดโฟกัสอีกทีหนึ่งนะฮะ จุดโฟกัส เนี่ยจุดโฟกัส เดี๋ยวจุดโฟกัสเนี่ยเห็นไหมครับ จุดโฟกัสนี่คือเหมือนลูกฟุตบอลนะฮะเป็นจุดตัด วางจุดตัดตรงนั้นน่ะแต่ว่าจะเป็นภาพชุดนี้เป็นภาพแนวนอนนะจุดตัดเนี่ยจุดตัดเหล่านั้นน่ะคือจุดโฟกัสของเราที่จะวาง subject วางวัตถุที่วางไว้ตรงนั้นให้ดีนี่คือจุดตัดนะ เลยถ้าพอเราดูดีๆนะครับถ้าเราดูดีๆนะครับ ถ้าเราดูดีๆก็คือในภาพเหล่านี้ นะภาพนี้ ถ้าเราดูดีๆก็คือภาพนี้จะเห็นน้องอยู่ที่จุดตัดพอดีนะจุดตัดพอดีอีกฝั่งหนึ่งเป็นแค่ทุ่งนานะฮะทุ่งนาเนี้ยเราจะเห็นท้องฟ้าหนึ่ง นะท้องฟ้าหนึ่งแล้วก็พื้นที่นาสองส่วน ส่วนกว้างๆเลยนะสองส่วนยาวๆไปเลยเพราะว่าเป็นแนวตั้งนะฮะ แล้วก็ จุดตัดจุดโฟกัสอยู่ที่ ภาพเบกากับน้องนาดาอันนี้คือ เบกาไปด้วยนะฮะ เพื่อนเพื่อนที่อยู่แว้งนะฮะ แล้วก็เราก็วางจุดตรงนั้นเลยครับจุดโฟกัสตรงนั้นเลยครับในเรื่องของการถ่ายภาพนะ มีอีกภาพหนึ่งนะผมอยากจะให้ดูภาพนี้เป็นภาพ ที่ผมถ่ายมานานแล้วภาพนี้นะฮะ ภาพนี้เป็นภาพที่ เห็นมัสยิดผมว่าภาพนี้มันเล่าสถานการณ์บางอย่างได้เล่าบริบทความเป็นพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้บางอย่างได้นะฮะภาพนี้ผมถ่ายตั้งใจความให้เป็นขาวดำวางพี่ทหารคนหนึ่งอยู่ที่เส้นเลยครับ เส้นโฟกัสเลยนะฮะจากนั้นก็จะมีรายละเอียดของ background รถมา มีคนเดินเข้ามัสยิดมีภาพมัสยิดเป็น background หลังก็จะมี3ระยะของภาพนี้ซึ่งหลายคนบอกว่าถ้าถ่ายรูปเล่าเรื่องเนี่ย ควรจะมี ภาพสามารถเล่าเรื่องทุกระยะได้อันนี้คือข้อเด่นของการถ่ายภาพนะมีจุดอันหนึ่งที่อะไรนะ ที่เราสามารถถ่ายภาพได้ นะครับ ถ้าเราจะให้ภาพเล่าเรื่อง เราต้องดูเพราะว่าภาพถ่ายของเรามีระยะของมัน ระยะหน้า foreground กลาง background อะไรพวกนี้นะระยะเหล่านี้มีส่วนสำคัญมีความสำคัญต่อภาพของเราในการเล่าเรื่อง เห็นพี่ทหารอยู่ foreground อยู่ข้างหน้ากลางจะเป็นรถกับคนข้างหลังจะเป็นมัสยิดอะไรประมาณนี้นี่คือเป็นภาพเล่าเรื่องที่รู้สึกว่าดีถ้าเราวางลักษณะอย่างนี้นะฮะวางลักษณะอย่างนี้ ไปเรื่อยๆนะฮะไปเรื่อยๆเลยนะครับอีกภาพหนึ่งนะฮะอีกภาพหนึ่ง ผมก็จะให้ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะขยับเข้ามาในเรื่องของการถ่ายอย่างสร้างสรรค์ทำอย่างไรบ้างนะฮะ ผมอยากจะพูดคุยกับทุกคนลองคอมเมนต์ดูนะฮะผมไม่แน่ใจนะครับว่า ต้องว่าเสียงเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมอยากจะฟังมากผมอยากจะดูมากว่าเสียงอาจจะแทรกหรือเปล่ามีเสียงแทรกไหมเสียงดีไหมเพราะว่า ถือว่าเป็นการทดลองครั้งแรกในการไลฟ์สดของผมนะฮะในครั้งนี้ มาคุยกันต่อ เรื่องของภาพนะฮะ ภาพนี้ผมถ่ายที่บ้านน้ำบ่อเป็นพื้นที่ ชายฝั่งทะเลในอำเภอปานาเระ นะครับอำเภอปานาเระ ภาพบ้านน้ำบ่อตรงนี้มันเป็น ฤดูกาลคิดว่าเป็นฤดูกาลหนึ่งของชายฝั่งทะเลคือ การไดหมึกตกหมึกนะฮะ ที่น้ำบ่อเนี่ยมันมีเสน่ห์อยู่อันหนึ่งที่ผมประทับใจมากนะฮะแล้วก็ชอบมากเนี่ยน้ำบ่อเนี่ยเป็นชุมชนทะเลนะ ก็คือเขาใช้เรือเล็กในการไดหมึกตกหมึกนะฮะใช้เครื่องยนต์เล็กบางคนก็แค่พายอย่างเดียวนะพายไปเลยใช้ไฟ ไดหมึกผมว่า มันเป็นชุมชนอีกชุมชนหนึ่งที่มีเสน่ห์มากนะในเรื่องของ บรรยากาศ การเก็บภาพอะไรได้ดีนะฮะภาพนี้ผมก็แบ่ง ถึงแม้ว่าท้องฟ้าจะอยู่ตรงกลางเนี่ยโอเค อันนี้คืออาจจะ จริงๆอ่ะถ้าก้มมานิดนึงได้ไหมมันก็จะดีแต่อยู่ในกฏ3ส่วนว่าท้องฟ้า1ทะเลทะเลกับ พื้นทราย2มันก็ดีมากภาพอาจจะสมบูรณ์กว่านี้ ประมาณนี้แต่ด้วยความ เร่งรีบบางอย่างที่ผมเนี่ยถ่ายเนี่ยก็คือผมแค่คิด subject เรื่องของจุดสนใจอย่างเดียวแล้ว ตอนนี้จุดสนใจคือต้องได้ก็คือเรื่องของพี่คนหนึ่งกำลังหมุนไฟอยู่ เห็นไหมฮะผมสร้างจุดสนใจอยู่ตรงนั้นเลยหมุนไฟเพื่อจะ ตอนนี้คือถึงเวลาจะลงแล้ว มันมืดจะมืดค่ำแล้วที่จริงจะมืดค่ำแล้วนะเวลานี้จะค่ำแล้ว อีก layer หนึ่งของภาพหรือว่าตรงกลางของภาพนี้ก็จะเป็นคนหนึ่งที่กำลัง รุน เรือของ ไดหมึก ของชาวบ้านเนี่ยกำลังจะลงทะเลแล้วแหละแสดงว่ามันมี2ระยะ ระยะหน้าระยะกลางระยะหลังอาจจะเป็นทะเลกว้างๆไปนี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งผมรู้สึกว่าเราก็ใช้กฏ3ส่วนนี้แหละมาถ่ายรูปกันนะฮะกฏ3ส่วน อ่ะมาถึงตรงนี้ เดี๋ยวมาถึงตรงนี้นะครับผมเมื่อกี้เล่าในเรื่องของกฏ3ส่วนแล้วนะครับ ว่ากฏ3ส่วนเนี่ยมันมีหน้าที่อะไรบ้างซึ่งหลายๆคนรู้สึกว่ากฏ3ส่วนเนี่ยมันจะบังคับเราอยู่ในกรอบบ้างมากไปหรือเปล่า ผมเชื่อว่ามันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะฮะกฏ3ส่วนเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยง่ายในเรื่องของการกระบวนการคิดในการ composition หรือว่าการวางกล้อง ในการถ่ายภาพ เมื่อทุกอย่างอยู่ในหัวจุดโฟกัสของเราอยู่ในหัวเรามองภาพหนึ่งภาพนี้เราจะรู้ว่าเราจะถ่ายเราจะวางกล้องยังไง เราจะวางมุมไหนจะเอาแนวตั้งหรือว่าแนวนอนอันนี้คือเป็นลักษณะเหมือนทฤษฎีหนึ่งที่ เราจะเขียนรูปนะเหมือนคนที่เขียนรูปวิวทั่วไปแม้กระทั่งในอดีตเองนะอย่างเช่นเวนโกะอะไรพวกนี้แรมบรันช์ หรือว่าใครส่วนแรมบรันช์ส่วนใหญ่จะทำ portrait นะก็มีอีกหลายๆคนนะที่เขียนภาพ นะฮะเป็นจิตรกรเนี่ยเขาก็ใช้กฏ3ส่วนในการทางสร้างภาพวิวของเขานะไม่ว่าจะเป็นภาพแนวคลาสสิกขนาดไหนถือว่าเป็น basic นะฮะการวาง composition ในการนำเสนอเกี่ยวกับ พวกนี้ถือว่าเป็น basic แล้วนะครับ